เอาพูดถึงงานวันนี้นึงครับน้องไบร์ท
ครับ ครับงานวันนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นกิจกรรมใหญ่มากๆจากเวสป้านะครับวันนี้ก็แบบเรียกได้ว่าจัดโอ้ยขอโทษครับแบบจัดเต็มจริงๆวันนี้ก็มีโชว์จากหลายๆศิลปินด้วยมีโชว์จากผมด้วยโชว์จากวีนโชว์จากโบกี้ไลออนด้วยอะไรเงี้ยก็วันนี้คิดว่าน่าจะได้สนุกกันมากๆครับ
ครับวันนี้เป็นงานยิ่งใหญ่มากเลยนานแล้วที่ไม่ได้มาร่วมงานเป็นไงครับ
ครับ โอ้ตื่นเต้นครับจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมากเลยวันนี้เตรียมโชว์ใหญ่มาด้วยเพราะว่าปกติเราแบบมีโอกาสได้เล่นไม่นานเลยแต่วันนี้จะได้เล่นแบบ40 45นาทีเลยเงี้ยวันนี้แบบเตรียมพร้อมมากๆครับ
อ่า ค่ะแล้ววันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรไบร์ทที่แตกต่างไปจากเดิมไหม40-45 นาทีเนี่ย
playlist ที่ต่างจากเดิมครับ
เออ
แต่ว่า <laughs> เป็นผมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าวันนี้ก็มีเตรียมเพลงที่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้เล่นบนเวทีให้หลายคนได้ฟังน่าจะเป็นฟังที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
อ่าค่ะ
แล้วก็งานวันนี้มันเกี่ยวกับเคสเวสป้าเนาะไบร์ทแบบว่ามีแบบสีในใจรุ่นในใจหรืออะไรในใจไหมคะ
ครับ รุ่นในใจเหรอครับผมมีอยู่คันหนึ่งเป็นคันที่ผมมีที่บ้านเลยเป็นคันที่ผมชอบที่สุดเลยก็เป็นแบบโมเดลของเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร limited edition ของ Justin Bieber ครับเป็นสีขาวล้วนเลยแบบรุ่นนั้นสวยมาก
อ่า ครับ
เห็นเพิ่งกลับมาจากงานแบบแฟชั่นโชว์อะไร
เออ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะใช
ลุคใหม่ด้วยเนี่ยเออ
ค่รับ ครับก็
เป็นไงบ้างคะ
ดีมากครับดีมากครับเป็นเหมือนอีกครั้งที่เรา เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่งจะเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไปแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคอลเลกชันนี้เขาทำได้ดีแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีมากๆเลยครับก็ happy ครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะมีคนถามฝากถามมาว่า จะมีงานเร็วๆนี้
ครับ
เออให้ฝากถึงหน่อยยังพูดได้ไหมอะคะ งานแฟนมีต
เหมือนเป็น fan meet ค่ะที่
หรืออะไรงี้
อ๋องานเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเดือนหน้าครับเดือนหน้าเดี๋ยวจะมีหนังครับที่ผมถ่ายเสร็จเรียบร้อยไม่นานแล้วครับเล่นกับพี่ย่าครับชื่อ
ปล่อยออก
The Interest ครับยังไงก็
ครับ
เอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อหนังแล้วนะครับ
<laughs> อ่าไม่เป็นไร
พูดไม่ได้พูดได้
ชื่อ ผมจำชื่อหนังไม่ได้ครับแต่ว่าติดตามได้ครับวันที่20กว่าๆเดือนหน้าครับสวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะ
เออ fan meet home party ที่ญี่ปุ่น
ครับ
ใกล้แล้วยังไงบ้างคะ
เออแฟนมี
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี เดือนหน้าด้วยครับเดี๋ยวจะมีเล่นที่ญี่ปุ่น2งานเลยครับก็มีวันที่ช่วงวันที่6วันที่7ครับจะมีงานหนึ่งเล่นที่ P Arena ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น fan meeting ของผมเองครับจัดที่ญี่ปุ่นในวันที่20 21ครับผมเมษาครับ
เปิดขายบัตรหรือยังเอ่ย
ครับผม
สู้เขาลูก
ติดตามรายละเอียดติดตามรายละเอียดที่ไหนก็ได้ค่ะ
อะไรนะครับ
ติดตามรายละเอียด
ติดตามรายละเอียดที่ไหน
ครับติดตามเลยเดี๋ยวได้ทางทุกๆเพจของ Cloud9 Entertainment เลยครับผม
อ่า ได้ค่ะ
โอเค ครับ
ขอบคุณครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
นะคะ